เหล่าซ่งผู้นี้ลงโทษข้าจนถึงตอนนี้ไม่ให้ข้าออกนอกบ้าน เขาก็ไม่ยอมมาเยี่ยมข้าเลย มา ไม่มา มา ไม่มา มา ลูก
คุณหนูให้คุณหนู คุณหนู ข้าไปจนตระกูลลู่มาได้ยินมาว่าช่วงนี้คุณชายลู่ยุ่งมากออกไปข้างนอกอีกแล้ว
ไปข้างนอกเหรอ
ตั้งแต่การประลองคราวก่อนคุณชายลู่ก็ไม่มาที่นี่เลย เขาคงไม่ใช่ว่าเปลี่ยนใจไปชอบผู้หญิงอื่นแล้วหรอกนะเจ้าคะ
เจ้าพูดบ้าอะไรเนี่ยลู่ฉางคงไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยหากเขาไปชอบผู้หญิงคนอื่นจริงงั้น ข้าก็ควรดีใจสิ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าในใจมันกลัดกลุ้มล่ะ เหมือนมีหินกดทับอยู่เลย หายใจแทบไม่ออกนะ
คุณหนู ท่านอยู่บนต้นไห่ถังนี้เอาแต่มองไปไกลๆมาตั้งหลายวันแล้วตั้งแต่กลับจากงานประลองท่านก็เอาแต่พูดถึงคุณชายลู่ ท่านน่ะชอบคุณชายลู่แล้วชัดๆ
ข้า ใช่เหรอ
ใช่เหรอคุณหนูถ้ายังปฏิเสธดอกไห่ถังบนต้นนี้คงถูกท่านเด็ดเกลี้ยงแน่
เอ๊ะ ชุยปี้ไปหาอะไรมากินหน่อยสิ
คุณหนูในที่สุดก็ยอมกินแล้ว ข้าจะไปเอามาเดี๋ยวนี้